Let's go.
ขั้นตอนการสมัครสมาชิกสำหรับผู้ใช้งานที่ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มี user เพื่อใช้ในการสั่งซื้อสินค้า ผู้ใช้งานจะต้องทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการลงทะเบียนง่ายๆกันเลยค่ะ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ดรอปริช จากนั้นเลือกเมนูบัญชี จะเจอหน้าจอการเข้าสู่ระบบ ให้ผู้ใช้งานทำการกดปุ่มลงทะเบียน จากนั้นเลือกข้อมูลที่จะใช้ในการสมัคร โดยสามารถเลือกเป็นเบอร์โทรหรืออีเมลก็ได้ค่ะ กรณีเลือกเป็นเบอร์โทร ให้ผู้ใช้งานทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นทำการกดปุ่มรับ OTP ระบบจะทำการส่งรหัสยืนยันเข้าไปยัง message ตามเบอร์โทรที่ระบุ เมื่อได้รับรหัสแล้วให้ทำการกรอกรหัสยืนยันภายในเวลาที่กำหนด แล้วดำเนินการกดลงทะเบียนได้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะให้ทำการตั้งรหัสผ่าน โดยรหัสผ่านที่กำหนดจะต้องมีข้อมูลดังนี้ 1. รหัสผ่านจะต้องมีอย่างน้อย 6 ตัว 2. รหัสผ่านตัวแรกจะต้องเป็นอักษรตัวใหญ่ 3. รหัสผ่านจะต้องมีอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็ก และ 4. รหัสผ่านจะต้องมีตัวเลขประกอบด้วยค่ะ เมื่อผู้ใช้งานกำหนดรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว จากนั้นทำการกดบันทึกได้เลยค่ะ กรณีเลือกเป็นอีเมลสำหรับผู้ใช้งานต่างประเทศ โดยระบบจะให้ทำการระบุประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาว กัมพูชา หรือเมียนมา ส่วนประเทศอื่นๆ สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการกรอกอีเมล แล้วทำการกดปุ่มรับ OTP ระบบจะทำการส่งรหัสยืนยันเข้าไปยังอีเมล เมื่อได้รับรหัสแล้ว ให้ทำการกรอกรหัสยืนยันภายในเวลาที่กำหนด แล้วดำเนินการกดลงทะเบียน ขั้นตอนต่อไปเป็นการกำหนดรหัสผ่าน โดยจะต้องกำหนดให้ครบถ้วน เมื่อผู้ใช้งานกำหนดรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว จากนั้นทำการกดบันทึก เพียงเท่านี้ก็สามารถล็อกอินเพื่อสั่งซื้อสินค้าต่างๆ ได้เลยค่ะ และอีกขั้นตอนที่ง่ายมาก ผู้ใช้งานสามารถลงทะเบียนด้วย Facebook Line และ Apple ID ได้อีกด้วยนะคะ สำหรับผู้ใช้งานที่มีรหัสผู้แนะนำแล้ว สามารถลงทะเบียนด้วย Affiliate ระบบจะให้ทำการเลือกประเทศ โดยประเทศไทยจะเป็นการกรอกเบอร์โทรศัพท์ ส่วนประเทศลาว กัมพูชา และเมียนมา ระบบจะให้กรอกเป็นอีเมลค่ะ เมื่อกรอกเบอร์โทรหรืออีเมลเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกรอกรหัสผู้แนะนำ ขั้นตอนต่อไปให้ทำการกดปุ่มรับ OTP เมื่อได้รับรหัสแล้วให้ทำการกรอกรหัสยืนยันภายในเวลาที่กำหนด แล้วดำเนินการกดลงทะเบียนได้เลยค่ะ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการล็อกอินให้ทันที แนะนำให้ผู้ใช้งานเข้าไปกำหนดรหัสผ่านก่อน โดยเลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง เลือกข้อมูลส่วนตัว จากนั้นให้ทำการตั้งรหัสพิน แล้วเข้าไปที่ตั้งรหัสผ่านเข้าระบบใหม่ เมื่อกำหนดรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายให้ทำการกดยืนยันตัวตนอีกครั้ง โดยนำเลข OTP ที่ได้รับกรอกลงไป จากนั้นให้กดปุ่มยืนยัน OTP จะมีป๊อปอัพแจ้งเตือน OTP Verify ถือเป็นการตั้งค่ารหัสเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.